กราบเรียนท่านประธานท่านผู้อำนวยการเขตดินแดงนะคะ ท่านผู้อำนวยการแสนสุขสตงกุลที่เคารพ วันนี้โรงเรียนวิชากรนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่า มาเป็นประธานในการเปิดงานนิทรรศการผลงานความก้าวหน้าในการจัดการศึกษา วิชากร Open House ของโรงเรียนวิชากรในวันนี้ ปัจจุบันโรงเรียนวิชากรมีนักเรียน 960 คนนะคะข้าราชการครู 39 คนข้าราชการสามัญ 1 คน พี่เลี้ยงเด็ก 8 คน พนักงานสถานที่ 6 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การจัดงานในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงผลงานความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน เพื่อ
คณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครู คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ท่านผู้บริหารโรงเรียน คณะครู และนักเรียนทุกๆท่าน ทุกๆคนนะคะ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ดิฉันได้มีโอกาส มาเป็นประธานในการเปิดงานนิทรรศการแสดงผลงานความก้าวหน้าในการจัดการศึกษา วิชากร Open House จากการได้พบปะกับคณะกรรมการผู้บริหารและคณะครู
โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนวิชากรนะคะ ซึ่ง เมื่อส่งนักเรียนเข้ารับรางวัลประกวดรางวัลพระราชทานทำให้เขาเข้ารอบ 15 ทราบว่านักเรียนเป็นคนที่มีความสามารถ
โดยสีที่ปรากฏในสัญลักษณ์ ของอาเซียนเป็นสีที่มีความสำคัญของธงชาติของแต่ละประเทศของอาเซียนมารวมกันไว้ในธง
เดี๋ยวแถวสองจะขึ้นข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย มาทางนี้ข้างหน้าเลยนะข้างหน้าเลยนะมาหาคุณครูทางนี้นะ ทางนี้นะ โอเค ทางนี้นะลูกทางนี้ เอาละครับแถวแรกเต็มที่นะ น่ารักอีกแบบหนึ่ง
ไปรับขวัญและกำลังใจด้านหน้าเลยนะคะ สักรอบหนึ่งก่อนค่อยประกาศชื่อ
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังมาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะประกาศเรียกทีละหมายเลขนะคะเดินตามที่คุณครูบอกเลยนะคะ
ข้างหน้าเลย มาทางนี้ข้างหน้าเลยนะข้างหน้าเลยนะมาหาคุณครูทางนี้นะ ไปนับกำลังใจที่มอบให้กับคุณหลาน
แล้วก็ตัดสินใจทางฝ่ายกองประกวดแจ้งมาว่าพวงมาลัยนะคะเนื่องจาก
นี่ถ้าคนหลังก็ดูคนหลังนะไม่บ้าดูคนหลัง โอ้เชียร์ได้เชียร์ได้
รูปได้เลยนะคะอันนี้ของนะคะอีกหนึ่งรางวัลค่ะ โอเคนะคะรางวัลนี้ เด็กหญิงพัชราภรณ์รักของเราค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจหนูน้อยอาเซียนประจำปีการศึกษานี้ด้วยนะคะ เด็กหญิงพัชราภรณ์รักสงครามนะคะ จะเป็นสายสะพายนะคะตุ๊กตาและก็รางวัลเงินสดด้วยนะคะ ยิ้มไว้ค่ะยิ้มไว้อ๋อ ท่านนายกนะคะท่านนายกคนนี้ไม่ใช่นายกยิ่งลักษณ์แต่เป็นท่านนายกพันเอกหญิงอารีจุ้ยจุตุนายกสมาคมครูและผู้ปกครองโรงเรียนวิชากรนะคะให้เกียรติมาเป็นผู้มอบรางวัลในวันนี้ค่ะ ผู้ปกครองและครูค่ะไม่ใช่คุณครูและผู้ปกครองด้วยรองมาก่อนค่ะ ยิ้มหวานเลยค่ะ
บอกมาดิ